สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมเอามาจาก live stream ที่ TikTok นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกาชาทั้งหมด หกร้อย ลูกหรือ หกพัน บาทนั่นเอง จะเป็นยังไงไปรับชมคลิปกันเลยครับผมยาฮู อ่ะ มา ถึงเวลาละ เรามาเปิดกาชากันดีกว่า หกร้อย ลูก นะขอเลขจากแชท stream ดีกว่าเนาะใช่ไหมขอเลขจากพี่แชทดีกว่า เรื่องอะไรวะงอมอะไรพร เออ โหลครับช่วยกันพิมพ์เลขด้วยนะครับผมนะโอ้ยไม่ไม่เยอะสิเราจะเปิดไม่เยอะพี่เลสี่ลูก ได้อะไร อืมเหมือนจะได้ของอะไรก็ไม่รู้อะผมยังไม่ได้ดูแกเลยนะ อุ้ย เอางี้ได้ประมาณเลขขอเลขไม่เยอะเพราะว่าเรามีน้อยย้ำนะเรามีน้อยเลขเรามีน้อยนะคนดูย้ำนะเลขเรามีน้อย นะครับเลขเรามีน้อยนะย้ำก่อนว่าไอ้ผู้ผิด เอ่อ กาชาเรามีน้อยเราไม่ได้เยอะนะครับมีแค่หกร้อยลูกนะมาถึงเวลาละ ไหนผมขอเลขเลยครับมาพิมพ์เลยพิมพ์เลย พิมพ์เลยมา ไหนวะกาชา มองไม่เห็นวะ ไหนกาชาผมมา โหลครับโดนดึงกาชาคืน ไหนวะ ผมตา <laughs> เอ่อฮาโลวีน ไอ้กาชาไปไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงเจอละเจอละเจอละ โอเคโอเคโอเคเจอละเจอละเจอละมา ขอพิมพ์ใหม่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  สิบเจ็ดวันเกิดผมอ่ะได้สิบเจ็ดให้ได้อยู่ครับสิบเจ็ด พร้อมนะสิบเจ็ด ทำไมมันเกลือ สิบเจ็ดเกลือ มันเกลือจังอะเลขสี่อายพรเลขสี่อะพรนะ เลขสี่อะ ไอ้ได้อยู่สี่ได้อยู่ สี่ได้อยู่อ่ะเลขแปดแปดเยอะนะเอาแปดต่อ แปดต่อนะ ก็ยังได้อยู่ แปดแล้วสิบเอ็ด อ่ะสิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็ถือยังได้อยู่สิบเอ็ดถือว่ายังได้นะเจ็ดอ่ะเจ็ดกับสามอ่ะเดี๋ยวเราเจ็ดก่อนนะครับแล้วก็สามนะ เจ็ด ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เจ็ดได้นะแล้วก็สาม อ่ะสาม อุ้ยสี่สิบสามเลยเหรอ ยี่แปดวันเกิดผมใช่หรือเปล่ายี่แปดอ่ะ อ่ะยี่แปดให้ได้อยู่อ่ะยี่แปด ก็ก็ได้อยู่ได้อยู่อ่ะพิมพ์อีกครับพิมพ์อีกสิบสี่ สิบสี่ สิบสี่เกลือ สิบสี่เกลือ เราจะไม่เกินยี่สิบนะเราจะไม่เกินยี่สิบเราจะไม่เกินยี่สิบนะรอบต่อไปเราจะไม่เกินยี่สิบนะสิบห้า สิบสี่สิบเอ็ดอ่ะสิบเอ็ดก่อนแล้วก็สิบห้า แล้วก็สิบห้า นะครับผมจะไล่เรียงเรื่อยๆเลยนะ โอ้สิบห้าเกลือ แล้วก็มาสิบหกแล้วก็ยี่สิบอ่ะสิบหก เกลือ มันเกลือจังอะ ไอ้สองไอ้ผมชอบสองว่ะขอดูสองหน่อย <laughs> สองโคตรเกลือเลย เก้า อ่ะเก้า ไอ้เก้าได้ก็ได้อยู่ม้าทองแล้วก็ห้าเมื่อกี้ อ่ะห้า โอ้เก้าเยอะนะแล้วก็สิบสามอ่ะ สิบสาม อืม สิบสามก็ยังเกลืออยู่นะยังเกลือเกลือนิดนึงสิบสี่อีกครั้งอ่ะมาสิบสี่อีกครั้งหกสิบอืมเราไม่เกินยี่สิบนะเราจะไม่เกินยี่สิบนะแล้วก็สิบสอง เอ้ยได้อยู่สิบสี่ครั้งอ่ะอ่ะสิบสอง สิบสอง ก็ได้อยู่สิบสองได้อยู่ สิบสองสิบแปดเก้าอ่ะสิบแปด สิบแปด เฮ้ยได้มอไซค์ว่ะเฮ้ยสิบแปดได้มอไซค์ว่ะเฮ้ยสิบแปดของจริงว่ะได้มอไซค์ว่ะสิบแปดแต่แต่มันถูกอยู่นะมอไซค์อะ สิบแปดอ่ะต่อไปเก้าอ่ะเฮ้ยได้มอไซค์ได้อยู่ อ่ะเก้า เก้าก็ได้อยู่ แล้วก็ยี่สิบแล้วก็แปดเราจะสูงสุดได้แค่ยี่สิบนะ อึ๊บ เกลือ เกลือ เกลือแล้วก็หกแล้วก็สี่โอเคหก หกก็ได้อยู่อ่ะสี่ อ่ะแล้วก็สิบ สิบเลขตำนานอ่ะ ทำไมสิบ สิบไม่ได้นะอันนี้สิบไม่ได้นะสิบไม่ได้นะ สิบเอ็ดสิบสองอ่ะสิบเอ็ดก่อนละกันเดี๋ยวไล่สิบสิบเอ็ดก่อนนะ อ่ะแล้วก็สิบสอง สิบเก้าเหรอสิบเก้า เอ้ยได้ห่อได้อยู่ ก็ห่อมันก็ออกนี่หว่าแล้วก็สิบเก้า สิบห้าอีกรอบนึง อ่ะสิบเก้าก็ได้ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่อ่ะ สิบสี่ สิบสี่อีกครั้งอุ้ยได้สองม้าเลยนี่สองตัว <laughs> เห็นไหมเนี่ยสองตัวเลยเนี่ยม้านี่ แล้วก็สิบห้า สิบห้า สิบห้าก็ยังเกลือๆอยู่นะ แปด อ่ะแปด นี่ตามแชทหมดเลยนะเนี่ยแล้วก็หนึ่งไปแปดได้อยู่แปดได้ม้าม้าเขียวได้อยู่ เฮ้ยฮัลโหลใครพิมพ์หนึ่งเมื่อกี้วะ ฮัลโหล ใครพิมพ์หนึ่งเมื่อกี้วะ สิบสาม โอ้ยสิบสามได้อยู่แล้วก็หกอ่ะเดี๋ยวเอาคนใหม่ๆบ้างนะได้คนใหม่ๆบ้างนะหก แล้วก็สิบสอง สิบสองได้อ่ะสิบเจ็ดอ่ะอ่ะสิบเจ็ดโอ้ยจะหมดอยู่แล้วเนี่ยใกล้แล้วอีกสองร้อยนี่อ่ะสิบเจ็ดอ่ะ <laughs> สิบเจ็ดไปแล้วนะเมื่อกี้แล้วก็ ห้าอีกหนึ่งรอบนะครับห้าเจ็ด นะห้า ห้าห้าเกลือห้าเกลือมากแล้วก็เจ็ดอ่ะ เจ็ดก็เกลือสิบเอ็ด เอ้ยสิบเอ็ดเอ้ยสิบเอ็ดถือว่าได้นะบล็อกวอลเอสพีอ่ะถือว่าได้นะบล็อกวอลเอสพีอ่ะ สิบเอ็ดได้นะเอ้ยขอย้ำสิบเอ็ดอีกทีดิ ก็ก็ยังได้นะสิบเอ็ดอ่ะก็ถือว่ายังได้นะสิบเอ็ดอ่ะเออ อ่าเบอร์เก้าตำนานอ่ะได้เบอร์เก้าตำนานเหรอ เดี๋ยว แต่สิบเอ็ดได้เรื่องอยู่นะขอย้ำสิบเอ็ดได้ปะขอผมขอย้ำอีกรอบนึง อืมรู้สึกเกลือวะเริ่มเกลือละเก้า อ่ะ สิบเอ็ดยาวๆไหมคนดูผมว่าสิบเอ็ดน่าจะสิบอ่ะอ่ะสิบ สิบ สิบเกลือ สิบแปด เราจะไม่เกินยี่สิบนะ สิบแปดก็เกลือ เฮ้ยมัน แป๊บนึงนะ ผมขอย้ำสิบเอ็ดได้ป่ะขอย้ำสิบเอ็ดจนหมดเลยป่ะสิบรอบอะ สิบเอ็ดอะผมจะย้ำสิบเอ็ดแล้วนะ สิบเอ็ด ผมย้ำสิบเอ็ดจนหมดเลยแล้วกัน อืมเพิ่มสิบสองดีกว่ามั้ง สิบสอง ไม่เกินจริงนะนี่เริ่มเกินละ สิบสาม อ่ะ อ่ะสิบหก เดี๋ยวผมจะออินแล้วนะจะออินละ สิบหกก็ยังได้อยู่ สิบสอง ทีเดียวมีโชค มา ทีเดียวมีโชค ออินเลยห้าสิบทีหมดละ ออินนะจะเกลือไม่เกลือ ก็ได้อยู่ ได้ได้อยู่ ได้อยู่นะได้อยู่นะยัง เอส พี ก็แพงอยู่นะคนดู หมดแล้วอะหมดแล้วกาชาหมดแล้วคนดูกาชาหมดละ หมด ไอ้กล่องตีได้น้อยจังอะ กล่องตีได้น้อยมากเลยอะ พี่เลเขาเปิดกล่องตีได้สามร้อยเลยนะ ได้อยู่ไหมวะ คืนมีบวกห้าได้ไหมไม่น่าจะได้อะ เราครับแชท ผมดูจากท่าทีแล้ว น่าจะเกลือนะ น่าจะเกลือนะ รถอะไรอ่ะ บินไปดูรถหน่อยดิมันได้รถอะไรวะ เค็มปีเลย เค็มปีเลยไปดูรถดิรถอะไรวะมอไซค์เนี่ย หกร้อยลูกหกพันบาท เค็มจัด เฮ้ยเอา เค็มปีเลย โหลครับปรับเรทหรือเปล่าครับปรับเรทตอนที่แบบให้กาชาหรือเปล่านี่เฮ้ยเอา เฮ้ย <laughs> รถมอไซค์ หรือว่าเป็นรถไอ้คันนั้นวะ คนดู ใช่ไหม ว่าใช่ ใช่แน่ นั่น นั่น โอ้ สรุปได้เลยว่ารอบนี้เราเปิดแบบเค็มปีเค็มปีนะผมนะ โลกไตถามหาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม <laughs>